มาเลยเก้าอี้กับบทธรรมเพราะจะได้มองเห็นว่าการอ่านบทธรรมของเรามีได้ในทุกๆที่ในหุบเขาหุบเขามีไว้ทำไมหุบเขามีไว้เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นมรดกโลกอ่ะนั่งตรงนี้ดีไหมจ๊ะ อ้าวตรงนี้เลย มรดก กรรมของเราจะเป็นมรดกโลกอย่างไรถ้าจะให้นิยามคำว่าหุบเขาโพธิสัตว์ก็คงจะต้องพูดว่าที่นี่คือ มรดกโลกที่เรา รู้จักการบริหาร มรดกกรรมของเรา มรดกกรรมที่เป็นมรดกโลกรู้จักการบริหารมรดกกรรม ก็คือคุณทิ้งประวัติศาสตร์ของการทำกรรมเมื่อทันทีที่คุณมีเจตนาเป็นทั้งหมดของกรรมคุณมีเจตนาอย่างคนที่เป็นกุศลและเจตนาคุณก็จะเห็นเลยว่ากุศลและเจตนาก็เป็นมรดกกรรมที่คุณทิ้งไว้เป็นอะไรคะวิบากคือผลที่เป็นกุศลด้วย เมื่อคุณมีกุศลกรรมคุณก็ได้กุศลวิบากกรรมเพราะฉะนั้นไอ้กุศลวิบากกรรมเนี่ยคืออะไรมรดกกรรมที่เป็นกุศลที่คุณทิ้งไว้เป็นมรดกโลก แก่งกระจานเนี่ยตรงนี้เป็นมรดกโลกอยู่แล้วเพราะมันเป็นการบริหารกรรมของเราในฝ่าย สุจริต เมื่อเรานึกคิดสิ่งใดด้วยความสุจริตเราก็จะเห็นเลยว่า ความสุจริตของเราก็มีผลที่มันเป็น ความ สุขอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณแม่ก็จะขออนุญาตที่จะใช้แสงพระอาทิตย์ตรงนี้ดีหรือไปตรงนู้นเลยจะได้มอง ดูสิ เอาละ
ได้
มองเห็นไหมพระอาทิตย์มองเห็นกว้างไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาตรงไหนดีกว่า
ขยับมาทางนี้อีกนิดนึงค่ะขอโทษค่ะ
โอเค นี่ใช่ไหมได้ได้
เจ้าค่ะ
ฉันสามารถอยู่แล้วเธอ ฉันเป็นบุคคลที่มีความคล่องแคล่วว่องไว แต่ว่าไม่ประมาท เป็นความคล่องแคล่วว่องไวแบบอาการของคนที่รู้เวลาเนาะความเป็นอยู่ ที่ไม่เสื่อมเอานะธรรมะที่จะทำให้เราอยู่อย่างไม่ ไม่เป็นนรกอะ เคยไหมอยู่ที่ไหนแล้วเหมือนอยู่ในนรกอะ ไปดูใจไปดูใจ ความเสื่อมในใจของเราเนี่ยแหละคืออะไร คือความไม่รู้จักพอใจไม่มีวินัยประมาทแล้วก็คาดหวังทำไปฝันฝันเฟ้อเฟ้อ พูดพร่ำไม่รำคาญตัวเองบ้างหรือยังไงเช้าขึ้นมาพูดแต่เรื่องไม่ดีเช้าขึ้นมาพูดแต่ว่าเออไอ้นั่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ได้เป็นดังใจ โอ้ยจะบอกอะไรให้มันไม่มีเราต้องรอคอยใครอีกแล้วว่องไวคล่องแคล่วด้วยความสงบเย็นนะคะมามีชีวิตที่เป็นบาลีพระพุทธภาษิตตรัส แก่พระภิกษุทั้งหลายว่าการเป็นอยู่ที่ไม่เสื่อมแบบที่หนึ่งเอาแบบที่หนึ่งก่อนแสดงว่ามีหลายแบบติดตามไปทีละแบบวันนี้จะอยู่ในบ้านยังไงที่ไม่เสื่อมดูเลยนะคะ ภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย จะหมั่นประชุมกันเนืองนิดอ่าประชุมกันเนืองนิดก็คืออะไรคะการพูดคุยนะคะพูดคุยเนี่ยไม่ใช่แบบคุยแบบถกเถียงนะปรึกษาหารือประชุมนะคะวางแผนร่วมกันนะคะ ประชุมกันให้มากพออยู่เพียงใด คือทำบ่อยๆไม่ใช่ประชุมนานๆประชุมบ่อยๆอย่างเช้าขึ้นมาเนี่ยเราให้คีโนตอะไรไว้แล้วเราก็พยายามหารือที่จะทำไอ้สิ่งนั้นแหละให้มันสำเร็จนะคะ ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นเรื่องที่หนึ่ง ประชุมกันอย่างเนืองนิดนะคะความเสื่อมไม่มีมีแต่ความเจริญ สอง ภิกษุทั้งหลายจะพร้อมเพรียงกันเข้าประชุมจะพร้อมเพรียงกันเลิกประชุมจะพร้อมเพรียงกันทำกิจที่สงฆ์จะต้องทำอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลย หนึ่ง มีนัดหมายประชุมอยู่เนืองนิด สอง มีความพร้อมเพรียงประชุมพร้อมกันเลิกพร้อมกันเราจะสังเกตคนที่ไม่มีวินัยเนี่ยจะมีข้ออ้าง คุณแม่ว่าก็เป็นข้ออ้างอ่ะมันเป็นความประมาทนะคะ สาม ภิกษุทั้งหลายจะไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติจะไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจะสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น อันนี้ถ้าเป็นแบบคนโดยทั่วไปในบ้านนะคะก็อยากจะบอกว่าคืออย่าทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมอ่ะ ถ้าเราบอกว่าการประพฤติดีประพฤติชอบของเราก็คือประพฤติอย่างไม่ทำให้ศีลของเรามันด่างพร้อยเนี่ยเราก็อย่าไปบัญญัติอย่างเช่นตอนนี้เราก็มักจะใช้เครื่องมือสื่อสารน่ะมุ่งไปตามดูข่าวสารบ้านเมืองแล้วในที่สุดเราก็กลายเป็นคนอะไรคะ ขี้โกรธขี้โมโห วิพากษ์วิจารณ์อันเนี้ยเราไม่ควรบัญญัติมันขึ้นมาให้เป็นอะไรคะ เป็นนิสัยเป็นอุปนิสัยตามสงฆ์นะคะ ภิกษุทั้งหลาย อันนี้ไป สี่แล้วนะคะ ภิกษุทั้งหลายจะสักการะเคารพนับถือบูชาภิกษุพวกที่เป็นเถระ มีพรรษายุการบวชนานเป็นบิดาสงฆ์เป็นผู้นำสงฆ์และตนจะต้องเข้าใจตนว่าต้องเชื่อฟังถ้อยคำของท่านเหล่านั้นอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น บางทีเราอยู่ในสังคมที่มันมี ผู้ที่ได้มีคุณูปการนะ เหมือนพ่อแม่เราก็มีคุณูปการกับเราครูบาอาจารย์นะคะ ในบรรดาผู้ที่บวชเก่าที่เป็นผู้นำหมู่คณะเนี่ยควรได้รับความไว้วางใจจากบรรดาผู้ที่เข้ามาใหม่และก็ปฏิบัติแต่ถ้าเผื่อว่าในกรณีที่ท่านทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็มีการประชุมพร้อมเพรียงกันเพื่อที่จะขอขมาขอโอกาสในการที่จะบอกกล่าวตักเตือนหรือว่าขอให้ครูบาอาจารย์ได้ชี้แนะไม่ใช่เชื่อแบบตามๆกันอย่างไม่กล้าถกเถียงนะคะเราพูดคุยหารือขอโอกาสถ้าเราเข้าใจอะไรผิดเราขอขมาแต่ถ้าอะไรที่เราเข้าใจแล้วแล้วท่านอาจจะเข้าใจเราผิดเราก็ขอโอกาส อย่างนี้ค่ะเรียกว่าเคารพ เป็นการเคารพนะคะนับถือกัน ต่อไป ข้อที่ห้าภิกษุทั้งหลายจะไม่ลุอำนาจแก่ตัณหาคือไม่ใช้ความอยากทะยานอยากมีอยากเป็นไม่อยากเป็นเป็นอำนาจในการตัดสินใจ ซึ่งเป็นตัวเหตุก่อให้เกิดภพใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมอยู่เพียงนั้น ก็คือคนที่ลุแก่อำนาจใช้อารมณ์และความรู้สึกก็จะเกิดภพชาติแห่งทุกข์อยู่เนืองๆแก้ปัญหากันไม่จบสิ้นถ้าเรามีสมาชิกในสังฆะของเราเป็นคนที่มีอำนาจลุแก่อำนาจใช้ตัณหาในการตัดสินโอ้ยเหนื่อย เขาก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นการขอโอกาสขอขมาให้อภัยแล้วเริ่มต้นใหม่มีความพร้อมเพรียงให้ความสำคัญกับการประชุมอยู่เนืองนิดเข้าประชุมพร้อมเพรียงเลิกประชุมพร้อมเพรียงไปดูเถอะค่ะใครที่ไม่ให้สองข้อนี้เรื่องอื่นๆจะตามมาหมด จะลุแก่อำนาจจะมีข้อปฏิบัติข้างๆคูคู ไม่รู้จักการเคารพหมู่คณะบัญญัติสิ่งใหม่ๆขึ้นมาตามอะไรคะตามความ ไม่รู้ของอวิชชานั่นแหละ ต่อไปสองข้อสุดท้ายนะคะ คือข้อที่หกภิกษุทั้งหลายจะมีใจจดจ่อในเสนาสนะป่าเห็นไหม เนี่ยเราต้องมีป่าเป็นการออกไปสู่ป่าสู่เรือนว่างอย่างนี้ค่ะหาที่อันสงัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมอยู่เพียงนั้น เนี่ยคุณแม่ยกตัวอย่างเลยได้ยินเสียงรดน้ำไหมเนี่ยอยู่ป่า สวดมนต์พร้อมกันเมื่อเช้านี้พร้อมเพรียงไหมพร้อมเพรียง ฟังขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์พร้อมกันไหมพร้อมเพรียงนี่ไงเคารพในตถาคต ใช่ไหมแล้วเนี่ยกลุ่มหนึ่งไป รับบิณฑบาตอันนั้นกลุ่มนั้นไปอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ป่าเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งเข้าไป โปรดชาวบ้านจาริกไปเพื่อประโยชน์และความสุขของมหาชนอีกกลุ่มหนึ่งไปทาราฟาร์มคุณแม่เห็นแหละเมื่อเช้าเนี่ยพอทำวัดเสร็จทุกคนกระจายออกไปอยู่ป่า เพราะที่นี่มันก็หุบเขาที่เป็นป่าอยู่กับตัวเองกายอยู่กับกิจจิตอยู่กับงานแล้วเดี๋ยวสองโมงก็ได้ยินเสียงระฆังละไปพิจารณาอาหารพร้อมเพรียงคุณแม่ก็เข้าประชุมก็ประชุมพร้อมเพรียงเนี่ยทำหมดเลยนะคะนี่คือสิ่งที่ทำหมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะภิกษุทั้งหลายจะเข้าไปตั้งสติไว้อย่างมั่นเหมาะว่าทำไฉนหนอ ขอเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันซึ่งมือศีลเป็นที่รัก ยังไม่มาขอให้มา ที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุขเถิดดังนี้อยู่เพียงใด ความเจริญก็จะเป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยเพียงนั้น อันเนี้ยให้ตั้งใจไว้ว่าขอให้คนที่มีศีลมีธรรมตั้งใจเนี่ยมาอยู่รวมกันเนี่ยวัน อาทิตย์เนี้ย ก็จะพามาเพิ่มตอนนี้ก็ สิบแปด สิบเก้า คนละ มีเด็กสองคนที่จะบวชวันเสาร์นี้ถ้าใครสนใจการบวชวันเสาร์นี้ก็ต้องสมัครเดี๋ยวนี้นะคะเพราะเขาเริ่มฝึกกันแล้วแล้วพอบวชแล้วอยู่ที่นั่นแล้วก็จะย้ายมาอยู่ป่าเนี่ยแหละค่ะก็เป็นการทำงานที่แบบเห็นเลยว่า ในทั้งหมดเจ็ดประการนี้ ภิกษุทั้งหลายทำอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมเจ็ดประการเหล่านี้ยังคงดำรงอยู่ในภิกษุทั้งหลายและพวกเธอก็ยังเห็นพ้องต้องกันในธรรมเจ็ดประการเหล่านี้อยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยเพียงนั้น เจ็ดประการมีอะไรบ้างจ๊ะหนึ่งประชุมพร้อมเพรียง เห็นไหมคะหมั่นการ ตรึกในสิ่งที่เรา ปรารถนาที่จะให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ มันหุบเขาโพธิสัตว์ก็คือ พลังแห่งการหลุดพ้นก็ใช้ทำแบบนี้เลยค่ะ ประชุมพร้อมเพรียงเลิกพร้อมเพรียงใช่ไหมคะ แล้วรู้จักการ เเคารพนับถือไม่ใช่เชื่อฟังแบบงมงายด้วยนะเคารพนับถือในการ ตัดสินใจที่ไม่ใช้อำนาจแห่งตัณหาเป็นอำนาจแห่งโทสะ ปกครอง รู้จักนับถือสิ่งที่มันเป็น ความพร้อมเพรียงของเราเรามีศรัทธาต่อหมู่คณะของเราได้มีความ ดำริไตร่ตรองใคร่ครวญในการดำรงอยู่ในหน้าที่ของเราที่จะเกิดการเร้ากุศลมีศรัทธานะคะแล้วก็ให้โอกาสในการให้ขอขมาให้โอกาสในการหารือปรึกษาแบบชนิดที่ไม่รำคาญความไม่รู้ของหมู่คณะแต่ต้องไม่ใช้อำนาจอันนี้สำคัญ แล้วก็ให้มีโอกาสนะคะจะชักชวนคนดีให้มาอยู่กันเพื่อความผาสุกด้วยแต่ถ้าเผื่อหมู่คณะเนี่ยไม่พร้อมเพรียงและใช้อำนาจใช้อำนาจของความไม่รู้ที่เป็นอวิชชาทำตามๆกันมา มันเหมือนพระสองบาทน่ะไม่ได้ อย่างเมื่อวานนี้คุณแม่ก็ทราบข่าวว่าที่ ท่านอาจารย์สุเมโธท่านจะกลับไปที่อังกฤษนะคะท่านก็มีการให้โอกาสขอเข้ามากัน ลากันจะกลับไปที่อังกฤษเราก็ยังรู้สึกเลยเพราะว่าเราเห็นท่านตั้งแต่เป็น เป็นพระอเมริกันที่แข็งแรงคุณแม่เห็นท่านตั้งแต่ท่านอยู่ที่ดอนเมืองแล้วเราก็เดินทางกับหลวงพ่อปัญญาเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ท่านก็ชรามาก เป็นอเมริกันชนที่แบบ เข้าใจพระพุทธศาสนาเป็นครูบาอาจารย์ที่ควรได้รับการเคารพ โดยส่วนตัวของคุณแม่แล้วท่านก็ให้ความ เมตตา ในการที่จะ ทำบางเรื่องที่เราถนัดนะคะอย่างเช่นผู้หญิง เข้าใจในผู้หญิงด้วยกันบางทีสังฆะของนักบวชผู้หญิงเนี่ย มันก็เข้าใจยากนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่ายังไง ก็ผู้หญิง เมื่อเราจะใช้อำนาจต่อความอยากของเราไปหาความเท่าเทียมเสมอภาค กับอะไรฮะ กับความอยุติธรรมไม่ได้ แต่เรามีความเสมอภาคแล้วเข้าสู่ความเป็นอิสรภาพได้จากการประพฤติปฏิบัติที่จะลดละเลิกไอ้ความ มีมานะถือตัวว่าฉันเป็นผู้หญิงท่านต้องได้โอกาสเท่ากับผู้ชายอะไรเออเราก็อยู่ในสังคมที่เราไม่มีวัฒนธรรมแบบนั้น ท่านบางทีคุยท่านก็ยังมียังจำได้และขอบใจนะที่แบบได้มีโอกาสได้ฟังได้คุยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือบางทีท่านก็ อาจจะ ไม่เข้าใจ คือเวลาหมู่ของนักบวชผู้หญิงเนี่ย มันก็ต้อง ต้องเอาออกอะสำหรับคุณแม่แล้วคือมันต้องเอาออก เอาแม้กระทั่งความเท่าเทียมออกอะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีโอกาสเข้าถึงนิพพานได้ด้วยมรรคภาวนาอยู่แล้ว ความเท่าเทียมที่ดีที่สุดคือพ้นทุกข์ ได้มาแล้วทุกข์ ต้องให้คนอื่นยอมรับต้องนั่งตรงนี้ต้องเสมอตรงนี้เปลือกไปปะ ไม่ต้องเปลี่ยนยูนิฟอร์มคุณแม่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนยูนิฟอร์ม ท่านเจ้าคุณ พระธรรมโพธิวงศ์ท่านก็บอกแล้ว คุณแม่ไม่ได้ยึดติดกับยูนิฟอร์ม การบรรลุธรรมมันไม่ต้องมียูนิฟอร์ม นี่มีแมลงตัวหนึ่ง เธอมาฟังธรรมเหรอ อีกตัวเล็กๆนะนะ
เห็นเห็น
จ้ะไป adventure กันเถอะ